มาสิลูก กินเนื้อ กินเลยค่ะ
แล้วผมกินดิ
กินเลยลูก
มันเป็ด
อืมหอมก็กินแก้หวัดลูก
มันเผ็ด
กินเลยค่ะ เนื้อด้วยลูก กินเนื้อด้วยค่ะ กินเลยไม่หั่นให้
เดี๋ยวมันแสบตา
กินเลยค่ะ หอมมีประโยชน์ลูก กินแก้หวัด จับเอาเนื้อเนี่ยกิน
เป็ด
ไม่ย่างสุกเกิน
ผมมันกิน
สเต็กสุกว่าจะเอามีเดียมแรสักหน่อย
แม่ผมมันกิน
เป็นเนื้อไอ้นี่นะนี่นะ รู้ไหม
ค่ะ
เนื้อรู้ไหมค่าอะไรเนื้ออะไร เนื้อสเต็กอย่างดีเลยนะคะ
เจ๊
ใช่แล้วค่ะ กินเลยค่ะ
แม่มันเสียงดังเกิน
เหรอ กินเลยลูก
แม่คงเบาเสียงไว้
กินเลยค่ะ จิ้มเลยค่ะ จิ้มแจ่วเลย นี่ เอาแม่ไปเอานั่นมาให้ เอาเกลือมาราดให้ ไม่จิ้มแจ่วนะกึ่งแบบใส่เกลือ
คิวมี คนพูดไอคิวมีสิ พูดไอคิวมีสิ แม่มันเผ็ดไหมครับ
อืมไม่ราดเกลือให้
พูดไอคิวมี
ราดเกลือราดมะนาวให้ ใส่เกลือ แล้วก็ราดมะนาวนี่โอ้ย sorry มะนาวเลยค่ะ มีมะนาวด้วยนะ กินเลยค่ะลูกโซยเลยค่ะ มะนาวแล้วก็พริกไทยค่ะ ใส่ชุบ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 โรยเลย นี่อร่อยเบ็ด เบ็ด
อืม yummy
อืมอร่อยเลยนะ
มันกินมั้ย
อืม อืม
ไม่คุยขูดควัน yummy very yummy ควัน
กินเลย
ควันโนมันเปิดฝาออก แม่มันเปิด
กินสิก อืม กินใหญ่ๆเลย
เอ
อืม
ไม่รู้
ยำเลย
ไม่รู้ของทาง ไม่รู้ ไม่รู้ แม่
อืม
ไม่รู้ ไม่รู้กิน
อืม
ไม่รู้
ทำแจ่ว
ไม่รู้
อืมอร่อยไหม อืม กลิ่นหอมไหม อืมอร่อยยำเหมือน ไม่กินเลยลูก
ไม่หาขวัญ
อืม อร่อย ยำ จิ้มแจ่ว เช็ดมือเช็ดมือ อืม ไม่ใช่ใส่เสื้อก็สกปรก เช็ดใส่มือหน่อย อืมเช็ดจุดอ่ะ ทั้งฝรั่งทั้งไทย ปนกันเลย เอาไปนั่งเอาไปนั่งเลย เอามานั่งดีๆ อืมอืมของ ไว้ไหน อืม มันจะเอามีเดียมแรเป็นสุกเกิน ว่าแต่ขี้โม้ เราจะหั่นผักหั่นไว้ กัดเลยนั่นเนี่ย กัด เยี่ยม
ไม่เสียงอะไร
อืม
ไม่เสียงอะไร
อืมอืมอืมนี่ให้โอ้หนูไม่กินเอง หนูจะกินหนูก็กิน อืมหนูกินหนูก็กินไม่ต้องจิ้มให้แม่ thank you thank you ค่ะ มา น่าจะมีความสุขในลูกมากกว่า ของไหน อ่าเช้านี่ เช้าเที่ยงเย็นนั่นเนี่ยอืม อืม ยำ
มันก็อยู่บี
อืมกินหอมอืม
ทำไมอยู่บี
อยากไม่เยอะเว้ย
ของ
ของดูทีวีอยู่อ๋อ ทำไมหนูไม่ไปดูทีวีกับของอ่ะ
อื
กวนแม่ทำไม
ม
โอเคโอเคโอเคไปละบ๊ายบายมากวนแม่คนมากวนแม่ ขอกินข้าวก่อน
บาย
บ๊ายบาย เปิดเทอมวันแรก อืมมันปั่นไม่ได้หรอกนั่นแหละ ก็รู้ว่าปั่นไม่ได้แล้วมาทับทำไม โน่นไปส่งโค้งโน่นโค้งอยู่โน่น ไป go Morning.